สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ มีคำถามมาว่าแท็บเล็ตของ Huawei เนี่ย โดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆที่ไม่ได้มี Google Service แล้วเนี่ย เป็น Android ที่สามารถใช้กับคีย์บอร์ดบลูทูธได้หรือไม่นะครับ ก็ตอบให้ก่อนเลยก็คือได้นะครับ แต่เราก็อาจจะต้องดูหน่อยว่าคีย์บอร์ดที่เราซื้อมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนราคาเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมีการรองรับฟังก์ชัน Android หรือเปล่านะครับเนี่ยเหมือนตัวเนี้ยจะรองรับ Android รองรับ Windows นะครับแล้วก็ iOS ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพวกมือถือหรือแท็บเล็ต Android อ่ะมันสามารถเชื่อมคีย์บอร์ดได้มานานแล้วนะเออนะครับ แต่ก็มาดูกันดีกว่าว่าทำยังไงนะครับสำหรับ Huawei เนาะนี่เป็น Huawei Matepad T แปด ที่ผมใช้อยู่นั่นแหละนะครับ โอเค การตั้งค่าก็ง่ายๆครับ คุณก็เปิดเครื่องก่อน on นะครับ แล้วก็เราก็เข้าไปที่ Bluetooth นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Connect นะครับ ให้มันเป็นไฟที่เครื่องหมาย Bluetooth นะครับกระพริบ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะเจอนะครับก็คือ Bluetooth สามจุดศูนย์ นะครับ คีย์บอร์ดตามชื่อเลยนะครับ โอเค นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมค่อนข้างเชื่อมต่อได้เร็วด้วยนะครับ เรามาลองดูกันดีกว่า เอาฟังก์ชันพื้นฐานง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเช่น สมมุติว่าผมเข้าแอปแอปหนึ่งเอาแกลเลอรี่รูปภาพนะครับ ผมกดปุ่ม Home อี เอส ซี ก็คือออกใช่ไหมก็คือถ้าเป็น Android นี่ก็คือปุ่มปุ่ม Home นะครับ อ่ามันก็จะเด้งออกเลยเห็นไหมครับ หรือว่าปุ่ม Back ก็มีเหมือนกันนะครับ Back อะไรเงี้ย ก็เช่นสมมุติเราเข้าแอปพลิเคชันหนึ่งแอปพลิเคชันเราจะออกใช่ไหม เราไม่กดปุ่ม Home ก็ได้ เรากดปุ่ม Back ก็ได้นะครับ มันก็จะออกเห็นไหมครับ อ่าประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วมีฟังก์ชันอะไรอีกเช่น ที่มันทำได้เลยก็คือ เพิ่มลดเสียงนะครับ เช่นผมกดเพิ่ม อ่าเพิ่ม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 ก็จะมาลดเสียง ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับนะ จริงๆแล้วเล่นเพลงอย่างเช่นผมเปิดเพลงในเนี่ยครับ Apple Music ใช่ไหม ผมกดตรงนี้ก่อนผมเล่นเพลงไปนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการกด pause ก็มันก็จะหยุด อ่ะหยุดอ่ะ play อ่าก็ค่อนข้างไวนะ อืม นะครับ แล้วก็สามารถกดเป็นเพลงได้ด้วยนะ เช่นอ่ะกดไปข้างหน้านะครับ กดไปข้างหลังเพลงก่อนหน้านั้น หรือว่าถอยกลับไปตอนต้นเพลงก็แล้วแต่นะครับ กดค้างได้ไหมดูซิอ่า ถ้ากดค้างไม่ได้นะครับ ถ้ากดค้างก็จะมันจะเปลี่ยนเพลงเร็วๆ มันจะไม่มีมันจะไม่มีฟังก์ชันกดค้างแล้วแบบกรอเพลงไปมาเร็วๆข้างหน้าอันนี้ไม่มีนะครับอืมเนี่ยมันก็จะรันไปเรื่อยๆรัวๆจนกว่าคำสั่งสิ้นสุดนะครับ โอเคอ่ะพอก่อนนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับการพิมพ์งานทำได้แน่นอนครับอ่าก็คือเช่นสมมติผมเข้าไปที่ใน ไลน์ ก็ได้นะ ใช้กับ ไลน์ ก็ได้แล้วผมคุยกับตัวเองดูนะครับนะ แล้วผมก็พิมพ์เลย เช่นสวัสดีนะครับ สวัส D เนี่ย ก็จะมาแล้วนะครับนะ มันจะมีแบบเออเออบ้างเล็กน้อยนะครับถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนภาษาก็เป็น Caps Lock นะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้นะ อาจจะไม่เหมือนกันในบางรุ่นนะครับ อืมเปลี่ยน Caps Lock เปลี่ยนแล้วเป็น อ่า hey นะครับอ่าก็มาแล้วนะครับนะอะไรประมาณนี้อืมก็สามารถทำได้ มันก็ใช้งานได้นะครับ บางปุ่มก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์บางอย่างที่มันไม่ได้เกี่ยวกับระบบ Android นะ แต่ถ้าเกิดอะไรก็ตามที่เป็นการสั่งการในอุปกรณ์ของ Android เจ้า แท็บเล็ต Huawei ตัวนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับนะรวมถึงตัวอื่นด้วยที่เป็นรุ่นใหม่ๆแม้แต่โทรศัพท์มือถือเองก็สามารถต่อคีย์บอร์ดบลูทูธได้นะครับ ในกรณีที่เวลาเราปิดคีย์บอร์ดไปนะครับปุ๊บ ถ้าตัวคีย์บอร์ดมันเชื่อมต่อกับตัวนี้อยู่แล้วเป็นตัวล่าสุดเนี่ยเวลาเราเปิดขึ้นมาใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยสามารถกดปุ่มแท็บนะครับ เพื่อสร้างกรอบขึ้นมาในการเคลื่อนนะครับ เนี่ยอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการมารีวิวการติดตั้งใช้งาน Huawei แท็บเล็ตนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้คือ Matepad T แปด และเจ้าคีย์บอร์ดบลูทูธนะครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้channel Thepboonnum Studio ของผมด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ